วันนี้เนี่ยการเลี้ยงกุ้งดำเนี่ยผมว่ามันไม่ยากเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีบ่ออยู่แล้วจะเป็นบ่อดิน บ่อ พี อี เรามียังไงใช้อย่างนั้นไม่จำเป็นต้องไปลงทุนเพิ่มอีกหน่อยบ่อที่ล้างว่างเปล่าก็สามารถนำมาเลี้ยงกุ้งได้ทุกคน เรามีน้อยเราลงน้อยเรามีเยอะเราลงเยอะตามกำลังที่เรามีอยู่บ่อ สองหมื่น ตัวต่อบ่อก็สามารถทำเงินล้านได้ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ ครับเอ่อผมชูเกียรติเฉยทุมเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอหัวไทรนะครับ หมู่บ้านลามแก้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยในฟาร์มมีฟาร์มมีบ่อเลี้ยงทั้งหมดแปดบ่อแต่ทำการเลี้ยงกุ้งอยู่เจ็ดบ่อลักษณะของบ่อนะครับก็จะมีบ่อที่เป็นบ่อดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ slope พี อี พื้นดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นบ่อดิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี อี หกสิบ แล้วก็เป็นบ่อ พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีสี่รูปแบบนะครับ ขั้นตอนการเตรียมบ่อเราก็มีการฉีดล้างพวกเลนออกจากบ่อไปเก็บที่บ่อพักนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำเข้าผ่านกองถุงกองน้ำนะครับ อพอน้ำเข้าได้ประมาณเมตรเมตรกว่าๆนะครับประมาณเมตรไม่เกินเมตรยี่สิบเราก็จะมีการใส่คลอรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฟาร์มใช้นะครับ ประมาณหนึ่งถังต่อหนึ่งไร่ในช่วงเย็นนะครับ แล้วก็พอลงคลอรีนเสร็จตีน้ำประมาณสักสองชั่วโมงพอน้ำเอ่อเข้ากันทั่วบ่อเราก็จะปิด เพื่อทำการให้คลอรีน ฆ่าเชื้อได้สมบูรณ์แบบนะครับถ้าเราตีต่อไปเนี่ย ฤทธิ์คลอรีนมันก็จะหมดเร็วนะครับเราก็เลยต้องปิดไว้ พอตอนเช้าเราก็จะเปิดอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้ ตะกอนที่คลอรีน ฆ่าเอฆ่าแพลงก์ตงแพลงก์ต้อนตายตีเข้าหลุมกลางนะครับเพื่อจะดูดทิ้ง เสร็จจากนั้นประมาณสามวันเราก็จะมีการตรวจเช็คคลอรีนว่าคลอรีนหมดฤทธิ์หรือยังโดยตรวจเช็ควัดนะครับพอคลอรีนหมดฤทธิ์เราก็จะมีการเตรียมอาหารธรรมชาติโดยใช้อามิอามิ ผสมกับลำปลาป่นนะครับ ในอัตราส่วน อามิหนึ่งถังต่อหนึ่งไร่นะครับลำห้ากิโลนะครับปลาป่นห้ากิโลหรือว่าใช้ พวกอาหารก็ได้นะครับ หมักประมาณวันสองวันแล้วก็สาดทั่วบ่อนะครับทำอย่างนี้สองครั้งอ๋อยังขาดอีกอย่างนะครับคือเราจะมีการเพาะจุลินทรีย์นะครับ ตอนที่เราทิคลอรีน นะเสร็จแล้วก็เราจะปล่อยพร้อมกับที่คลอรีนหมดฤทธิ์รอบหนึ่งเนี่ยจะประมาณอาทิตย์ละสองครั้งก็ตรงนี้พอเราเตรียมน้ำเรียบร้อยนะครับ ก่อนลูกลงลูกกุ้งในส่วนถัดไปที่เราจะไปคัดเลือกลูกพันธุ์นะครับเราก็จะมีการจองลูกกุ้งจากฟาร์มที่เราเชื่อถือได้นะครับ การจองลูกกุ้งเนี่ยเราก็จะดูปริมาณไร่แล้วก็จองเป็นบ่อๆนะครับว่าบ่อหนึ่งเนี่ย เราจะลงกี่แสนตัวนะครับเราก็แจ้งล่วงหน้าไป เสร็จแล้วเนี่ยจะแจ้งล่วงหน้าไปประมาณสัก ก่อนหน้าสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ในช่วงจังหวะนั้นเราก็จะมีการนำลูกกุ้งมาตรวจเช็คโดยตรวจเช็ค เม็ดไขมันในตับตรวจเช็คแบคทีเรียในตับนะครับตรวจเช็ค กายภาพภายนอกของตัวกุ้งนะครับก่อนที่เราจะมีการปล่อยลูกกุ้งถ้า เม็ดไขมันค่อนข้างดี แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไม่มีตัวติดเชื้อวิบริโอในตับนะครับแล้วก็ กายภาพภายนอกสมบูรณ์อันนี้เราก็นัดหมายการลงลูกกุ้งอีกทีครับ ก็ทางฟาร์มเนี่ยจะลงประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนถึงสองแสนตัวต่อไร่เป็นอัตราที่เหมาะสมในการเลี้ยงในกุ้งในฟาร์มเรานะครับ วิธีการลูกกุ้งพอดีของทางฟาร์มเนี่ยเราใกล้กับแหล่งเพาะพันธุ์ลูกกุ้ง เราก็จะมีการเข้าไปนัด นัดทางฟาร์มว่าเราจะเข้าไปนับ นะครับนับลูกกุ้งก่อนที่จะ rate ลูกกุ้งก็เรียกว่านับ master ครับพอนับ master เสร็จแล้วเนี่ยทางฟาร์มเขาก็จะ rate ตามปริมาณที่เราซื้อ พอได้ลูกกุ้งมาก็จะวิ่งจากฟาร์มมามาถึงที่บ่อนะครับเราก็จะเน้นปรับเรื่องของอุณหภูมิให้อุณหภูมิน้ำในถังใกล้เคียงกับน้ำในบ่อแล้วถึงปล่อยลงสู่บ่อการเลี้ยงนะครับอันนี้คือการปล่อยลูกกุ้งหลังจากปล่อยลูกกุ้งแล้วนะครับเราก็จะมีการเดินอาหารถ้าเรามีปล่อยตอนเช้านะครับก่อน สิบโมงเราก็จะมีให้อาหารสองมื้อก็คือมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับโดยอัตราการส่วนเอให้ก็คือสองกิโลต่อแสนตัวต่อวันแล้วก็เพิ่มวันที่สองก็คือสองร้อยกรัมต่อแสนตัวต่อวันนะครับ ส่วนวันที่สองเราก็จะให้เป็นสามมื้อมื้อเช้าก็ประมาณ หกถึงเจ็ดโมงมื้อที่สองก็คือประมาณเที่ยงมื้อที่สามก็คือประมาณห้าโมงเย็นนะครับเป็นเวลายี่สิบวันนะครับหลังจากเจ็ดวันเราก็จะเอาอาหารใส่ถังนะครับใส่ถังหนึ่งมื้อเพิ่มเป็นมื้อที่สี่ โดยหว่านให้ถึงเช้านะครับเพื่อเพิ่มอัตรารอดและอัตราการเจริญเติบโตให้กับกุ้งพอวันที่สิบสี่เราก็จะเพิ่มใส่ถังเป็นสองมื้อก็รวมกันหว่านด้วยแล้วก็ใส่ถังด้วยก็รวมเป็นห้ามื้อนะครับจนถึงยี่สิบวัน ประมาณ สิบเจ็ด วัน สิบแปด วันเราก็จะมีการเช็คยอ เช็คยอค่อนข้างจะออกได้แล้วก็คือเช็คยอหมด หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด วันเราก็จะปรับตามยอ พอปรับตามยอเนี่ยเราก็จะให้เอ่อยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนถึงจับกุ้งนะครับ อันนี้คือโปรแกรมการให้อาหารของที่ทางฟาร์ม คือการให้โปรแกรม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากกุ้งกุลาดำเป็นกุ้งที่กินทั้งวันทั้งคืนกินตลอดเวลานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากุ้งกุลาดำในช่วงกลางคืนเราไม่ให้เอ่อเขาจะมีการกินกันเองค่อนข้างสูงนะครับ ถ้ากุ้งเล็กมันก็จะทำให้อัตรารอดต่ำแล้วก็พอกุ้งโตพอเขาเขาไปกินเพื่อนกัน แต่กุ้งมันก็จะหายไป พอหายไปทำให้ เอฟ ซี อาร์ ค่อนข้างสูง และก็อัตรารอดต่ำที่เราประสบปัญหาว่าทำไมเลี้ยงกุ้งกุลาดำเราได้แค่อัตรารอดแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เอฟ ซี อาร์ ทำไมถึงสูงนะครับ เหตุผลนี้เป็นเหตุผลหลักที่มันหายไปกับการกินกันเองของกุ้ง ซึ่งมันต่างกับกุ้งขาวที่ กุ้งขาวอัตราการกินเองกันถือว่าต่ำมาก หลังจากโปรแกรมที่เราให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยสิ่งแรกที่เราเห็นคือ หนึ่ง การเจริญเติบโตดีขึ้นนะครับ จากผลการเลี้ยงที่เราเลี้ยงมา สอง เดือนเนี่ยเราหลุดร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็เราไปปิดบ่อประมาณ สามสิบ กว่าตัวโลเนี่ยเราใช้ระยะเวลาการเลี้ยงอยู่ที่ เก้าสิบ กว่าวันนะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้อัตรารอดที่เราเลี้ยงเนี่ย ค่อนข้างสูง เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของอัตราแลกเนื้อนะครับ ก็ทำให้อัตราแลกเนื้อต่ำลงนะครับ เพราะว่าการที่กุ้งมันไม่ไปกินกันเองนะครับ มันมากินอาหารแทนทำให้กุ้งรอดมากขึ้นนะครับ แล้วก็อัตราแลกเนื้อต่ำลง เป็นผลพลอยได้กันมาอีกทีครับ การจัดการน้ำระหว่างการเลี้ยงก็อย่างแรกที่เราลงคือปูนขาวเท่าที่เห็นนะครับเราจะ เน้นลงก่อนวันพระนะครับ ก่อนวันพระประมาณ สอง ถุงต่อ หนึ่งไร่นะครับ แล้วก็เหตุผลที่สองก็คือการลงก็คือ ถ้ามีฝนตกหนักนะครับ เรากลัวว่าน้ำจะเป็นกรด พี เอช ต่ำ เราก็ลงปูนขาว อันที่สามคือที่ลงปูนขาว เมื่อเช้าตอนเช้าเราเช็คยอแล้วมีการลอกคราบสูง เราก็จะมีการลงปูนขาวเสริมเข้าไปอีกนะครับ คือสามเหตุผลหลักๆที่เราจะลงปูนขาวนะครับ ส่วน การใช้พวกโอแลนหรือว่าอะไรต่างๆยาฆ่าซู เราก็ดูตามความเหมาะสม ถ้าเราตรวจเช็คแล้วมีซูที่เหงือกปริมาณมากเราถึงจะใช้ ครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ทางฟาร์มก็ไม่ได้ใช้ <coughs> แล้วตระกูลปูนแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้เลย เราจะไปใช้ซีเมนต์ตอนช่วงปลายก่อนที่จะมีการสุ่มกุ้งประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ประมาณ สองสอบสามสอบนะครับเต็มที่ไม่เกินนั้น ในก่อนก่อนที่เราจะจับกุ้งนะครับเพื่อให้เปลือก สวยให้สีสวยนะครับให้กุ้งแข็งแรง จุลินทรีย์ที่ที่ผมบอกเมื่อกี้เราจะเตรียมพร้อมกับตอนที่เราเตรียมน้ำตอนลงคลอรีนนะครับ เหตุผลที่เอ่อเอาน้ำที่มีคลอรีนเพราะว่าเราต้องการเพาะเชื้อ จุลินทรีย์ที่เป็นตระกูลบาซิลลัสที่เขามีข้างซองเนี่ยให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่าที่จะให้จุลินทรีย์ที่มันมีอยู่ในน้ำในบ่อเลี้ยงเนี่ยมันบูมขึ้นมาด้วย โดยถ้าหลังจากนั้นไปเนี่ยรอบของการลงนะครับเราก็จะเอาน้ำเนี่ยใส่ไปในถังร้อยไอ้ตันหนึ่งตันนะครับใส่คลอรีนประมาณสิบกรัมตีด้วยผงไอตีด้วยออกซิเจนประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับพอเช็คแล้วคลอรีนหมดเราก็จะเติมตัวกากกากน้ำตาลประมาณสองกิโลแล้วก็จุลินทรีย์ประมาณครึ่งซองซองหนึ่งมันห้าร้อยกรัมใส่ประมาณครึ่งซอง ตีออกไว้อีกประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมงครับแล้วก็ปล่อยลงบ่อเสร็จแล้วก็จะเป็นรอบของมันคือเอาน้ำเข้าบ่อเอ้เข้าถังอีกแล้วก็จะวนอย่างเงี้ยครับตลอดการเลี้ยงจนถึงจับเมื่อเรามีการเพาะจุลินทรีย์ใส่ในบ่อลักษณะนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับ สภาพกุ้ง defect น้อยมากก็คือเหงือกไม่มีเสี้ยนดำท้องไม่มี ตะไคร่อะไรเกาะนะครับแล้วก็เลนที่เราจับในบ่อที่เป็นบ่อดินนะครับจะสังเกตดูว่าเลนเขาจะเป็นสีเทาไม่มีสีดำไม่เห็นเหมือนไอเลนเน่าๆที่มีแก๊สไอพวกไฮโดรเจนซัลไฟด์อะไรเงี้ยนะครับ สำหรับกุ้งดำนะครับการจัดการของเสียในช่วงแรกเนี่ย เอาเป็นบ่อดินบ่อดินแล้วก็จะมีหลุมกลางช่วงแรกเราอาจจะดูดบ้างนะครับดูดหลุมกลางแล้วจะมีโคลนมีอะไรออกแต่เราเองเราดูดออกแล้วเรามีบ่อเก็บนะครับพอช่วงท้ายๆเนี่ยประมาณเข้าเดือนที่สามเนี่ยครับเดือนที่สองเข้าเดือนที่สามเนี่ย บางทีเราดูดดูดแล้วไม่ทันเนี่ย เลนที่เราถูกกุ้งคุ้ยมาเนี่ยมันก็จะเต็มหลุมนะครับพอเต็มหลุมเนี่ยเราก็จะดูดไม่ขึ้นเราเพียงแต่ดูดน้ำที่มันอยู่กลางบ่อเนี่ยออกบ้างแต่ไม่มากนะครับ ก็ถือว่าการถ่ายน้ำก็น้อย ส่วนใหญ่จะดูดน้ำออกน้ำเลนออกแล้วก็เติมน้ำเข้าเป็นส่วนใหญ่เพราะเรา เราใช้จุลินทรีย์ค่อนข้างเยอะมันก็ช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำได้น้อยได้เยอะ การให้อากาศนะครับของเราเนี่ยจะมีตัวตีน้ำเป็นแขนยาวนะครับอออยู่รอบบ่อและตะบ่อบ่อเล็กบ่อใหญ่ มีสี่ถึงหกแขนสำหรับตัว เรียกว่า paddle wheel แล้วกันนะครับแขนตีน้ำ paddle wheel ตัวนี้เราจะมีตัวอินเวอร์เตอร์เข้ามาควบคุมความเร็วของมอเตอร์นะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะ ทดรอบของมอเตอร์ได้สมมติว่าช่วงเล็กเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องตีให้น้ำแรง เราก็เบาอินเวอร์เตอร์เพื่อให้น้ำมันเคลื่อนตัวเบาๆช้าๆนะครับแต่มีออกซิเจนกระจายทั่วบ่อได้โดยการกินไฟอาจจะเท่ากับเราเปิดมอเตอร์ตัวเดียว ทั้งๆที่เราเปิดมอเตอร์สี่ตัวนะครับเพราะว่ามอเตอร์หนึ่งตัวเนี่ยถ้าเราเปิดเต็มที่อย่างมอเตอร์ห้าแรง มันจะกินแอมป์ประมาณแปดหรือเก้าแอมป์แต่ถ้าเกิดเราเปิดโชยๆเบาๆสี่ตัวเนี่ยตัวหนึ่งประมาณสองแอมป์ครึ่งรวมๆแล้วก็คือสิบแอมป์ก็เท่ากับเปิดตัวเดียวนะครับพอกุ้งโตขึ้นมาหน่อยประมาณสักเดือนครึ่งสองเดือน ถ้าเรามีกุ้งที่หนาแน่นเนี่ย เราก็จะเน้น turbine นะครับ turbine ที่ให้ออกซิเจนใต้น้ำ ไว้ตรงหน้า auto feed หนึ่งตัวก่อนนะครับหนึ่งตัวก่อนเพื่อที่จะให้ออกซิเจนเนี่ย มันถูกกระแสน้ำพัดเข้าไปที่บริเวณ auto feed ที่ปริมาณเอกุ้งอยู่เยอะๆทำให้กุ้งที่อยู่กินอาหารแบบสดชื่นนะครับ ก็ทำให้กุ้งมีการเจริญเติบโตที่ดีด้วยพอกุ้งมันกินอาหารได้ดีนะครับพอถ้าเกิดว่ากุ้งมันหนาแน่นมากขึ้นเราก็จะเพิ่ม turbine เป็นสองตัวหรือว่าสามตัวเต็มที่นะครับอย่างที่เราทำมาเนี่ยตอนที่เราจับกุ้งบ่อสามไร่เราจับสิบสามตันเนี่ยเราก็เพิ่ม turbine เข้าไปถึงสามตัวหรือบ่อสองไร่ครึ่งความหนาแน่นกุ้งที่สิบตันนะครับคือประมาณสี่ตันต่อหนึ่งไร่แล้วเราก็เพิ่ม turbine ไปสามตัวนะครับพอเรามีเชี่ยนอะไรออกไปมันบางลงเราก็ถอด turbine ขึ้นนะครับแล้วก็ตีพัดเบาลง เกิดเป็นการบริหารการจัดการเรื่องของการ ตีน้ำนะครับแล้วในช่วงยี่สิบวันแรกอย่างทางฟาร์มเองเนี่ย ถือว่าการใช้พลังงานน้อยมากนะครับยี่สิบวันแรกที่เราหว่านมือ เราจะมีการเปิดเครื่องตีน้ำ ในกลางวัน ประมาณชั่วโมงครึ่ง ก่อนหว่านมื้อถัดไป ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราหว่านมื้อเที่ยงเราจะเริ่มเปิดที่ประมาณ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงแล้วก็ไปปิดตอนเที่ยงตอนหว่านอาหาร แล้วก็ไปเปิดอีกที ไปเปิดอีกทีตอนบ่ายสามโมงครึ่งแล้วก็ไปหว่านห้าโมงเย็น ตอนห้าโมงเย็นก็คือปิด แล้วก็ไปเปิดตอนคืนก็ประมาณสองทุ่มสามทุ่มก็ช่วงแรกอาจจะเปิดแขนถึงสองแขนแต่ตีรอบต่ำๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟในเดือนแรกเนี่ยอย่างรุ่นที่ผ่านมาเอ่อเรามีกุ้งอยู่หกบ่อเจ็ดบ่อเนี่ยค่าไฟเราเดือนแรกเราห้าหมื่นเดือนที่สองเราห้าหมื่นเดือนที่สามเราแปดหมื่นกว่าบาทเดือนที่สี่เราแสนสี่นะครับตัวนี้มันก็จะช่วยให้เราประหยัดเรื่องของพลังงานนะครับแล้วก็ต้นทุนค่าพลังงานเนี่ยต่อกุ้งหนึ่งกิโลตอนนี้เราอยู่ที่สิบบาทด้วยความรู้สึกเอ่อเรื่อง ของเราเองนะของผมเนี่ยธรรมชาติของกุ้งดำเนี่ยก็จะอยู่ที่พื้นพออยู่ที่พื้นเนี่ยกระแสน้ำเนี่ยเขาไม่เหมือนกุ้งขาวที่กุ้งขาวก็อยู่ทุกอนูน้ำออกซิเจนมันต้องเต็มที่ให้กุ้งมันได้รับทุกมวลน้ำแต่กุ้งดำเนี่ยเขาจะอยู่ที่พื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกุ้งกุลาเนี่ยเขาจะเดินที่ผิวเอที่พื้นไปเรื่อยๆเขาจะใช้ออกซิเจนต่ำกว่ากุ้งขาวนะครับ ก็เลยตีน้ำก็พยายามตีน้ำให้มันไหลโชยๆไปเรื่อยๆกุ้งเขาจะอยู่สุขสบายกว่านะครับอันนี้คือเรื่องของการให้ออกซิเจน แล้วก็เป็นการควบคุมค่าพลังงานได้ดีคือทางฟาร์มเนี่ย เอารูปแบบแรกก่อนเลยรูปแบบการย้ายบ่อรูปแบบการย้ายบ่ออย่างขอบเนี้ย เรายังมีกุ้งของขอบที่แล้วเหลืออยู่บ่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่สิบหกตัวโลณวันที่เราลงกุ้งของบ่อบ่อแม่นะครับตอนนั้นกุ้งเพิ่งจะอยู่ที่สามสิบกว่าตัวโลนะครับเราก็เตรียมการลงกุ้งไว้ก่อนเพื่อที่รอ ไอ้บ่อสามสิบเอ็ดตัวโลเนี่ยให้มันใหญ่เท่าที่จะทำได้ นะครับเราถึงจะย้ายบ่อบ่อแม่ที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยข้ามไปโดยปล่อยความหนาแน่นเท่ากับสองบ่อรวมกันนะครับไปปล่อยที่บ่อแม่บ่อเดียว เสร็จแล้วเนี่ยพอกุ้งบ่อแม่ได้ได้ได้ไซส์ที่เราต้องการก็คือตอนนี้ที่เราต้องการคือประมาณสิบหกตัวโลเนี่ยเราก็ทำการจับพอจับเสร็จเนี่ยเราก็มีการทำล้างเหมือนการเตรียมน้ำตอนแรกเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วเราก็ เอากุ้งที่บ่อแม่เออบ่อแม่เนี่ยเอาไป test น้ำก่อนว่าใส่กระชังว่ามีอัตรารอดดีไหมมีผลอะไรไหมเราก็ต้องแต่งกุ้งให้สวยก่อนที่จะย้ายอาจจะต้องใส่ปูนใส่แร่ธาตุอะไรเพื่อให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับก่อนย้ายเราก็ต้องมีการอดอาหารหนึ่งวันเพื่อไม่ให้มันเครียดไม่ให้มันเอ่อ เอ่อเกิดเกิดเกิดการเสียหายในการย้ายได้นะครับส่วนวิธีการจับ การจับมันก็ขึ้นอยู่ที่ความหนาแน่นนะครับถ้าเรามีความหนาแน่นที่มากพอเราก็วางแผนว่าไซส์ตลาดมีไซส์ไหนบ้างนะครับไซส์ห้าสิบถึงหกสิบ ทำกุ้งซอสนะครับ ไซส์สามสิบถึงสามสิบห้า สามารถขาย ซี พี ได้ราคาดี คราวนี้เราก็ลากไปไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่เนี่ยมันขายได้ทุกไซส์นะครับขายได้ทุกไซส์ไม่ว่าไซส์ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับเราก็ต้องไปดู capacity เราว่าในบ่อเราเนี่ยมันรับได้เต็มที่แล้วมันไปอยู่ไซส์ไหนก็เราไปขายที่ไซส์นั้นนะครับ ไปขายไซส์นั้นเนี่ยเราดูว่าเราจะไปต่ออีกไหมถ้าไปต่อเราก็เชี่ยนออกเชี่ยนออกแล้วก็ไปประเมินว่ากุ้งที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะไปสิบห้าตัวเนี่ย มันต้องไม่เกินกี่กี่กี่เอกี่กิโลต่อไร่ เราก็เหลือกุ้งไว้ประมาณนั้น นะครับเราก็จะได้วางแผนพาเชียนนะแต่ละรุ่นถูกส่วนวิธีการจับกุ้งนะครับที่เราเราคิดว่าน่าจะเจอปัญหาบ้างในฟาร์มบางฟาร์มคือการจับกุ้งเนี่ยของกุ้งดำเนี่ยทางใต้บ้านเราเนี่ยจะ มีเป็นประตูผีนะครับอยู่ท้ายบ่อ การจับกุ้งเนี่ย เวลาเขาเขาสูบสูบน้ำออก กุ้งดำเนี่ยพฤติกรรมเขาจะไหลตามน้ำนะครับบางฟาร์มเนี่ยถ้าเกิดว่าท่อสูบจับกุ้งเนี่ยเขาเร่งท่อเร็วกุ้งก็จะมีการค้างที่พื้นค่อนข้างเยอะทำให้เกิดความเสียหายของกุ้งในบ่อในฟาร์มเรานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจับกุ้งเนี่ยต้องคุยกับทางทางผู้จับกุ้งให้ชัดเจนว่าการจับกุ้งเนี่ยถ้ากุ้งยังเหลือในบ่อเกินหนึ่งตันเนี่ยน้ำในบ่อควรมี หรือไม่ก็ต้องมีน้ำเลี้ยงอยู่ในบ่อพอสมควรนะครับพอกุ้งใกล้จะหมดแล้วเนี่ยเราถึงจะสูบน้ำแห้งได้ไม่งั้นกุ้งจะค้างบ่อเยอะ อันที่สองอีกอย่างหนึ่งกุ้งดำเนี่ยจะไม่เหมือนกุ้งขาว กุ้งดำเนี่ยเราจะไม่ไปกวนเขาไม่ไปลากนะครับไม่ไปลากอวนกวาดเข้าประตูน้ำเพราะการลากอวนแล้วไปกวาดเข้าประตูน้ำเนี่ย มันก็จะส่งผลเรื่องของเอ่อกุ้ง มันจะไปอุบตามพื้นตามรอยเท้าที่เราไปเหยียบแล้วมันก็จะหนีอวนขึ้นไปด้านบนซึ่งมันจะไม่ลงนะครับอันนี้ก็จะเกิดความเสียหายเวลาเราจับกุ้งแล้วกุ้งไม่ยอมลงนะครับสำหรับกุ้งดำ บ่อพื้นที่ของเราเนี่ยประมาณยี่สิบไร่นะครับ ผลผลิตตอนนี้ก็ประมาณห้าสิบตันนะครับแต่ถ้าเกิดแบ่งแยกในเรื่องของการการบริหารการจัดการเรื่อง การพาเชียนการจับนะครับ อย่างจับปิดบ่อตอนนี้ที่เราทำได้สูงสุดทีเดียวนะทีเดียวเราทำได้ถึงสี่ตันสามต่อไร่นะครับส่วนพาเชียนเนี่ยบ่อที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยที่จะ ที่จะจับเนี่ยครับ คาดว่าน่าจะได้ที่ห้าตันห้าตันห้าต่อไร่นะครับแต่ผมว่าศักยภาพในการที่ทำเนี่ย มันสามารถที่จะทำได้มากกว่านี้นะครับน่าจะทำได้มากกว่านี้แต่เรายังกังวลอยู่ก็ขอทดลองปริมาณนี้ก่อนแล้วก็จะลองเพิ่มเติมขึ้นไปทีละน้อยนะครับ เพื่อให้มันมีความรู้สึกว่า กุ้งดำเราก็สามารถเลี้ยงตันต่อไร่ได้สูง เหมือนกับกุ้งขาวแต่ต้นทุนต่ำกว่ากุ้งขาวค่อนข้างเยอะเพราะว่าต้นทุนในฟาร์มเราเนี่ยณปัจจุบันนะครับรุ่นแรก ออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทต่อกุ้งหนึ่งกิโลหัวใจสำคัญนะของเราเนี่ย ผมให้ความสำคัญเรื่องของการป้องกันพาหะก็คืออวนกันนกนะครับไอ้นี่ก็คือหัวใจสำคัญแล้วก็การเตรียมน้ำเนี่ย การสร้างอาหารธรรมชาตินะครับการเลือกลูกกุ้งนะครับเอาลูกกุ้งไปตรวจเช็คนะครับ การติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อนะครับแล้วก็ โปรแกรมการให้อาหารนะครับไอเนี่ย โปรแกรมการให้อาหารเนี่ยทุกทุกคนเนี่ยผมว่ายังไม่มีใครทำเท่าไหร่ว่าให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็คือหัวใจด้วยทำให้กุ้งเจริญเติบโตเร็วแล้วอัตราแลกเนื้อ ต่ำแล้วก็ เอฟ ซี อาร์ ก็ต่ำด้วยนะครับสุดท้ายแล้วก็ การวางแผนการจับนะครับว่าเราจะวางแผนจับอย่างไรจะจับที่ไซส์ไหนในปริมาณเท่าไหร่เพื่อ กำหนดอัตราการปล่อยลูกกุ้งได้ถูกต้องนะครับแล้วก็วิธีการจับนะครับเราก็ควรที่จะ มีการ เตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะจับกุ้งให้กุ้งมันมีสภาพที่แข็งแรงไม่นิ่มนะครับ ไม่ลอกคราบในระหว่างการจับนะครับ วันนี้เนี่ยการเลี้ยงกุ้งดำเนี่ยผมว่ามันไม่ยากเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีบ่ออยู่แล้วจะเป็นบ่อดิน บ่อ พี อี เรามียังไงใช้อย่างนั้นไม่จำเป็นต้องไปลงทุนเพิ่มท้ายนี้เราก็อยากจะฝากนะครับในการเลี้ยงกุ้งกุลาดำไม่ว่าเกษตรกรรายเล็กรายใหญ่นะครับทุกคน มีความฝันนะความฝันก็สามารถที่จะทำให้สำเร็จได้นะครับโดยรูปแบบการเลี้ยงที่ทางเราได้เกริ่นมาก่อนหน้านี้เราจะทำให้ นครศรีธรรมราชเป็นมหานครแห่งกุ้งกุลาดำนะครับอีกหน่อยบ่อที่ล้างว่างเปล่าก็สามารถนำมาเลี้ยงกุ้งได้ทุกคนนะครับเรามีน้อยเราลงน้อยเรามีเยอะเราลงเยอะตามกำลังที่เรามีอยู่นะครับ บ่อ สองหมื่น ตัวต่อบ่อก็สามารถทำเงินล้านได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ